นะครับนี่ครับต้องมาซ่อมเองละครับ นะครับไม่เป็นช่างไงทำไงล่ะครับ เหนื่อยนะครับหลุดหมดนะครับเนี่ยกิ๊บล้อ ตำรวจข้ามโอหรือไว้ ดูครับ ถ้าเราไม่เป็นช่างเสียเงินเสียทองกลับบ้านไม่ได้
บอกพยายามเลย
ฮัลโหลครับ
เออ ไอ้เนี่ยกำลังซ่อมรถอยู่
ครับผม
ตำรวจมันงัดกิ๊บ
โอเค ติดต่อได้สักทีแล้วครับ ติดต่อได้เลยครับ <laughs> ครับผม
เอานะครับ ตอนนี้ก็ซ่อมของตัวเก่าพ่ออย่างก็ตำรวจทำผิดครับผม
ปั๊มคอสโมครับ
จัดเต็มเลย
ปั๊มคอสโมที่มา
งัดกิ๊บไอ้เหรอ
ปั๊มคอสโมเดี๋ยวโอ้นี่ก่อนนะ
กิ๊บเผาล่อออกมา บ่เข้าใจเหมือนกันว่าแยกงัดมาอย่าง
ปั๊มคอสโมที่ผมมาติด
ผมก็บ่เข้าใจนะครับตอนนี้ผมต้องมานั่งประกอบมาซ่อม
GPS แก้ GPS เนี่ยครับ
ถ้าผมเป็นคนธรรมดาเนี่ย ถ้าผมบ่ใจช่างเนี่ย
ตอนนี้รออยู่เนี่ยครับ
นึกพอสิครับว่าผมจะต้อง
ครับผม
ไปจ้างช่างแหม
เข้าไปในเมืองครับ
ถ้าผมไปรถไปเสียอยู่กลางป่ากลางดอย ก็คิดพอคนเดียวนะครับว่า ผมเนี่ย
ห้างโลตัสนะครับ
บ่ใจช่าง ถ้าบ่ใจช่างนะครับ
เลี้ยวขวา
ผมจะไปแย่จะได
ครับผม
ถ้าเป็นผู้หญิงซ้ำให้ครับ
ครับ
ถ้ารถไปเสียกลางทาง เกิดอุบัติเหตุ ตำรวจตาบโอจะรับไหวก็ครับ
ครับผม
ตำรวจตาบโอนี่
สามแยก
คืออุ้ยไงว่า
เอาเข้าไป
ห่วงกะ สวัสดิการของตัวเก่า
ครับผมครับเข้าไปในตัวเมืองเนาะ
สวัสดิการของประชาชนบ่ห่วง
ไปห้างโลตัส
สมควร
เจอห้างโลตัส
จะพิจารณาตัวเก่าได้แล้วเนาะครับ
ครับผมครับ
ผมก็บ่ฮู้จะว่าจะได้แล้วครับเพราะอะไรก็
ครับ
คนเฮาเป็นประชาชนธรรมดาเนาะทำมาหากิน
ครับครับครับ ครับผม
ตอนนี้ผมต้องมานั่งซ่อมนั่งหยัง
ครับผมครับ ครับ
ขี่รถมาดังโละๆเละๆ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม
ตัวเผา ก็หลุด ยางเผาก็หลุดนะครับผม ดีมาถึงตีซ่อมตีเปิ้นนี่ตีเปิ้นเฮงนะครับยังเหลือแหมตีนี่ผมจะไปตันบ่ตันบ่ฮู้นี่เปิ้นโทรมาเฮงแหมแล้วครับ ขอฮื้อจะได้ไอ้ผู้ที่เกี่ยวข้องกับสายงานนี่สายงานตำรวจตรวจจราจรนี่ขอฮื้อ พอกำเตะว่าตำรวจตาบโอนี่หรือว่าตำรวจที่ไหนกระจ่างถ้ามันยะอี้นี่มันถูกกว่าครับ ประชาชนเดือดร้อนนะครับ ผู้บริสุทธิ์ตัว
มาทำงานปกติ
ยำตำเดี๋ยวนี้ผมต้องอู้ง่าย ทำแค่พลางๆ ไปก่อนนะครับ เพื่อไปถึงเจียงฮาย เพราะผมอยู่แถวพิษณุโลก ผมก็บ่ฮู้จะไปซื้ออะไหล่ตี้ไหน เพราะผมก็บ่ฮู้จักเนาะ และอะไหล่รุ่นนี้ก็บ่ใจ้หาง่ายๆ นะ ถ้าจะใดใผอันนี้ก็ขอจ้วยกดไลก์ จ้วยส่งต่อกั๋นไปนะครับ หื้อเขาได้ฮู้ว่าตำรวจ ไอ้เหรอ แม่ทะต้าบ่าโอเนี่ย สุดยอดจริงๆ ทำงานเก่งจริงๆ ครับผม ผมก็มีเต้าเอี้ยนะครับ
ปิดนะ
ตี้ฝากไป
ปิดนะ